สวัสดียามเช้าครับผม ตี 5นะครับ เราจะไป เชียงในอีกแล้ว พร้อมแล้วไปเลยครับ โอ้ยแกมารอตรงนี้ไฮแกเข้าใจว่าปอบน บ้านพี่โรดได้นี่ เอ้า โอ้ยมาจอดรอหน้าบ้านตัวเองเนาะ ดูครับบ้านพี่โรดนะครับข้างหลัง โอเคครับเราครบทีมแล้วฮะไปเลยฮะ แสนไหคาเฟ่ครับ จอดกินกาแฟกันไหม <laughs> ไปถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ ไป8 โมงว่ะ มาถึงแล้วครับอีกหนึ่งจุดนะครับทุกคน ให้เดาว่าถึงที่ไหนครับ อยู่ไสนี่อยู่ไส มานาเด้อ เนี่ยครับมานาเด้อคาเฟ่ครับเขาเปิด8 โมงครับ ผมมา7 โมงเนี่ยจะมาชงกาแฟกินเอง มานาเด้อ เป็นคาเฟ่ของ อำเภอเขืองในครับเนี่ยอยู่ก่อนถึงเขืองในอยู่ เลยพระใหญ่มานิดนึงนะพี่ใช่ไหม เลยพระใหญ่มานิดนึงนะครับ มาเที่ยวแวะ ชมกันได้นะครับ แต่เขาเปิด8 โมงครับอย่าเสียกมา7 โมงเหมือนผมนะ บ๊ายบายกลับแล้ว เป็นอะไรเนาะ โอ้ยางรั่ว